สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง PigKoon Channel นะคะ ก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องของเรากันนะคะ ว่าวันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องอะไรเนาะเออเราก็อยากจะแบบเออขอโทษทุกคนด้วยนะคะ เกี่ยวกับเสียง noise นะที่มันแบบจะอยู่ในคลิปของเรา ซึ่งมันมีมาตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วแหละ ถ้าใครแบบสังเกตดีๆอยากคล้ายๆเสียงน้ำตกอะแบบเอออยู่ในคลิปเราอะตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยอืมซึ่งเออเราไม่ได้อยู่น้ำตกนะทุกคน <laughs> เออซึ่งเสียงน้ำตกเนี่ยมันมาจากไหนนะคะเออเสียงน้ำตกเนี้ยมันมาจากตู้ปลาคาร์ฟนะคะในแบบบ้านเราเพราะว่าเราอะนั่งอัดอยู่ในห้องนั่งเล่นแสงธรรมชาติจากหน้าต่างมันสาดเข้ามานะคะซึ่งในห้องเนี้ยมันจะมีบ่อปลาคาร์ฟขนาดใหญ่ของคุณพ่อเนาะเออถ้าทุกคนจินตนาการไม่ออกมันใหญ่แค่ไหนอะให้จินตนาการถึงแบบ เหมือนไอ้พวกเคยเห็นไอ้ตู้ปลาในร้านภัตตาคารเออนึกถึงในนี้ก็ได้ในโลตัสนะทุกคนแผนกที่แบบเขาขายพวกปลาเห็นไหมแล้วเขาจะแบบมีตู้ใสๆแล้วมีปลาที่แบบให้เราแบบไปเลือกแล้วเขาก็จะช้อนมาทอดให้เราอะไรอย่างเงี้ยเออทุกคนมันเป็นตู้แบบนั้นเลยอืมแต่ว่าบ้านเราอะไม่ได้เลี้ยงปลาสวายอะไรอย่างงี้นะทุกคนไม่เลี้ยงปลานิลบ้านเราอะเลี้ยงปลาคาร์ฟนะเออซึ่งแบบมีเป็นสิบๆตัวเลยทุกคนแล้วตัวมันขนาดใหญ่มากอะแบบใหญ่กว่าแขนเราอะพอตัวมันใหญ่แล้วมันเกิดอะไรขึ้นคือมัน sensitive ต่อออกซิเจนมากอะทุกคนเออถ้ามันขาดประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีมันมีโอกาสที่จะตายได้นะคะเออเราก็เลยไม่อยากจะให้การทำคลิปของเรามันไปรบกวนการใช้ชีวิตของปลานะคะเออก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าแบบมันมี noise มากจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเออที่แบบว่ารบกวนมากมันทนฟังไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเออเดี๋ยวเราก็จะลองหาสถานที่คืออาจจะเปลี่ยนที่ดูเนาะว่าเออจะไปอัดที่ไหนอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าวันนี้เราก็ลองแก้ด้วยการที่แบบเดี๋ยวเราจะพูดให้เสียงดังขึ้นนะคะแล้วก็เราเอา AirPods มาใส่ดูว่าอาจจะช่วยตัด noise ไอ้พวกแบบเสียงน้ำตกอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบโฟกัสที่เสียงเรามากขึ้นนะคะโอเคก็ต้องแบบกราบขออภัยทุกคนไว้ด้วยนะคะก็สำหรับคลิปนี้เนาะมันก็เป็นเหมือนคล้ายๆกับคลิปภาคต่อจากคลิปที่แล้วนะคะอธิบายไปเกี่ยวกับเออคอนเซปต์ของการทำ bullet journal เนาะว่าเออมันควรจะต้องเริ่มต้นอะไรยังไงบ้างเราต้องเจอกับอะไรบ้างแล้วก็ต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรบ้างอะไรเงี้ยเออหลายคนฟังคลิปนั้นเราก็อาจจะแบบเข้าใจเราก็เริ่มทำเป็นแล้วเออแต่อาจจะยังมีอีกส่วนหนึ่งที่แบบไม่เข้าใจมากพอแล้วก็เออยังจับจุดไม่ถูกเลยว่าควรจะต้องเริ่มต้นยังไงนะคะเราก็เลยเหมือนทำออกมาต่อกันนะคะเพื่อเป็นการสอนทำแบบละเอียดค่อยๆไปทีละขั้นตอนเลยเออสำหรับใครที่อาจจะไม่เป็นเลยไม่เข้าใจเลยอะไรเงี้ยไม่รู้ว่าต้องเซตยังไงอะไรเงี้ยก็สามารถตามที่เราแบบสอนในคลิปนี้ได้เลยนะคะเออเพราะว่ามันเป็นเซตการทำ bullet journal ที่เราใช้อยู่ในเล่มปัจจุบันเนี้ยแหละทุกคนอื แต่สำหรับใครที่เออพอจะเข้าใจคอนเซปต์ทำทำไปแล้วเฮ้ยอยากเพิ่มอันนี้ได้ไหมเพิ่มแบบ tracker อันนี้ของเราเองได้ไหมเพิ่มได้เลยนะทุกคนเพราะว่าก็อย่างที่เรารู้กันนะคะว่าการทำ bullet journal มันสามารถทำได้แบบ free style เนาะที่เราเคยบอกว่าแบบควรจะทำให้มันตรงกับไลฟ์สไตล์ของตัวเองมากที่สุดนะคะเพื่อที่เราจะได้รู้สึกว่าเอ้ยเราทำไปแล้ว happy แล้วเราก็อยากที่จะกลับมาทำบันทึกทุกๆวันนะคะแต่สำหรับน้องๆหรือเพื่อนๆคนไหนรู้สึกว่าไอ้ที่เราเอามา guideline มันโอเคแล้วมันครอบคลุมกับตัวเองแล้วแล้วมันก็ตอบโจทย์แล้วอะไรเงี้ยเออทุกคนก็สามารถเอาไปแบบ copy เอาไปใช้ได้เลยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะก็เรื่องอุปกรณ์นะคะในคลิปนี้เราพยายามเซตแบบเราไม่ได้เซตให้มันสวยงามอลังการอะไรมากมายนะทุกคนเพราะว่าเราพยายามจะหาอุปกรณ์อะไรที่มันมีอยู่แล้วอะเออในชีวิตประจำวันของทุกคนเผื่อว่าน้องๆคนไหนที่เข้ามาดูแล้วยังหารายได้ไม่ได้นะคะเออก็ไม่จำเป็นที่ต้องซื้อเพิ่มใช้สีอะไรก็ได้นะคะที่มีหรือว่าถ้าใครไม่มีสีเลยแบบเป็นปากกาน้ำเงินกับไม้บรรทัดสมุดว่างๆแล้วก็แบบเป็นสมุดอะไรก็ได้สามารถเอามาประยุกต์แบบปรับเปลี่ยนได้เลยเงี้ยเออหรือว่าใครที่แบบมีอุปกรณ์พร้อมมีเทปอะไรอย่างเงี้ยเออก็สามารถที่จะเอามาดีไซน์เป็นแบบสไตล์ของตัวเองได้เพิ่มเติมไปเลยเพราะว่าอย่างที่เราบอกนะคะว่าเออคลิปเนี้ยเราแค่มาสอนทำเฉยๆ guideline นะคะเออว่าแบบแต่ละหน้าแต่ละหน้าแต่ละ part แต่ละ part ต้องแบบมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยเออไม่ได้แบบเน้นความสวยงามนะคะพวกเรื่องความสวยงามอะไรอย่างเงี้ยเออถ้าเกิดใครอยากจะให้ทำเป็นแนวไหนหรืออะไรยังไงเดี๋ยวเราจะมาแบบสอนในคลิปต่อๆไปนะคะว่าเออการเซต bullet journal ให้สวยแบบต้องทำยังไงบ้างมี trick อะไรยังไงบ้างอะไรเงี้ยเออแต่สำหรับคลิปเนี้ยโฟกัสแค่ตัวเนื้อหาก่อนว่า bullet journal ใน bullet journal หนึ่งเล่มเนี่ยเนาะมันต้องมีอะไรบ้างนะคะโอเคก็ถ้าใครพร้อมแล้วนะคะเราก็ไปดูกันเลยค่ะว่าวิธีการทำ bullet journal แบบละเอียดนะคะต้องเริ่มต้นยังไงบ้างไปกันเลย
ค่ะ เริ่มแรกด้วยการเตรียมสมุดอะไรก็ได้เนาะ เป็นปากกาที่เพื่อนๆมีแล้วก็ปากกาสีแล้วแต่ความชอบเลยนะคะ เปิดมาที่หน้าแรกเนาะ หน้านี้ก็จะเป็นหน้าคีย์ ซึ่งเราจะทำการแทนสัญลักษณ์ลงไปตามนัดหมาย หรือว่างานต่างๆนะคะ จะใช้เป็นสัญลักษณ์อะไรก็ได้นะ แล้วแต่เพื่อนๆเลย ขอแค่เป็นสัญลักษณ์ที่เราเห็นแล้วจำได้ก็พอ ส่วนหน้านี้นะคะ เราเรียกว่าหน้า index นะคะ หรือในภาษาไทยเราจะรู้จักกันในชื่อว่าหน้าสารบัญนั่นเองเนาะ เอาไว้บอกตำแหน่งนะคะว่า tracker หรือว่า yearly log หรือว่า weekly หรือว่าเดือนแต่ละเดือนที่เราเซตเอาไว้นะคะ อยู่ตำแหน่งไหนจะได้ไม่ต้องมานั่งเปิดค้นหานั่นเอง ส่วน part นี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่ง part ที่สำคัญมากๆนะคะ ในการทำ bullet journal นั่นก็คือ yearly log นั่นเองนะคะ โดยเราจะเอาปฏิทิน สิบสอง เดือนเนี่ยนะคะ เอามาใส่ไว้ใน bullet journal ของเรา โดยการตีเป็นตารางเล็กๆแบบนี้นะคะ แต่ว่าถ้าในหน้าคู่มันใส่ไม่พอเนี่ย ก็ไม่ต้องซีเรียสนะ เอาไปใส่ต่อที่หน้าหลังก็ได้นะคะ แล้วก็สไตล์เนี่ยออกแบบดีไซน์เป็นสไตล์ของตัวเองได้เลย เอาที่แบบเราใช้แล้วเรา practical นะคะ แล้วก็สามารถทำให้เราเห็น overall ชีวิตของเราได้อย่างแบบชัดเจนครบถ้วน แค่นั้นก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะ โดย part นี้นะคะมันมีความสำคัญยังไง มันมีความสำคัญตรงที่เราสามารถนำเอา key ที่เราเซตเอาไว้ในหน้าแรกนะคะ มาใส่กำกับไว้ในแต่ละเดือนได้เนาะทำให้เราเห็นอีเวนต์ภารกิจต่างๆ ที่เราต้องไปทำในเดือนนั้นๆนะคะ เราก็จะได้เห็น overall แล้วก็ทำได้อย่างตรงตามกำหนดวันนั่นเอง เพื่อนๆจะเลือกใช้สีอะไรก็ได้นะคะ เอาเป็นสีตามที่ตัวเองชอบเลย เอามาวงไว้ หรือว่าลากเส้นเอาไว้นะคะ ตามภารกิจวันที่เรามีกำหนดต้องไปทำเนาะ ซึ่งพอทำการกำกับวันไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใช้เป็นปากกาสีหรือปากกาดำเนาะเขียนกำกับไว้ข้างๆอีกทีหนึ่งเพื่อที่เราจะได้รู้เนาะว่ามันมีต้องไปทำอะไรบ้างนะคะ ส่วนหน้านี้นะคะเราจะเรียกว่า A Yearly in Pixel นะคะ เป็นอีกหนึ่ง part ที่เราชอบมากๆนะคะ ในการทำ Bullet Journal เนาะ ซึ่ง part นี้นะคะ ใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ มันเป็นการติดตามอารมณ์หรือ emotion ของเราอย่างหนึ่งตลอดทั้งปีนะคะ โดยเราจะทำการตีเป็นตารางถี่ๆเล็กๆแบบนี้นะคะ โดยตารางเนี่ยจะแบ่งเป็นช่องวันนะคะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบเอ็ดเนาะ แล้วก็เดือนคือมกราจนถึงธันวานั่นเองนะคะ แล้วเราก็จะแทนเป็นตารางอย่างนี้ แล้วแถบข้างๆนี้นะคะ เราก็จะแทนอารมณ์หรือ emotion ของเราต่างๆ ลงไปเป็นสีนะคะ เพื่อนๆจะกำหนดเป็นสีอะไรก็ได้แล้วแต่ที่ตัวเองชื่นชอบเลยค่ะ แล้วไอ้ตารางนี้นะคะ ความสนุกของมันก็อยู่ที่ว่าในแต่ละวันนะคะ เราสามารถฝนได้แค่วันละหนึ่งสี ก็คือในหนึ่งช่องเท่านั้นนะคะโดย tracker ต่อมานะคะ ก็จะเป็น book tracker เนอะเอาไว้ติดตามการอ่านหนังสือตลอดทั้งปีของเรานั่นเอง โดยใครจะดีไซน์เป็นดีไซน์ยังไงก็ได้นะคะ เราเห็นฝรั่งหลายคนก็ทำเป็นต้นไม้ใบไม้ แล้วเราก็เวลาเราอ่านหนังสือจบหนึ่งเล่ม เราก็ค่อยมาระบายสีในใบไม้หนึ่งใบนะคะ แต่อันนี้เราตีเป็นตารางง่ายๆเนอะคล้ายๆกับเป็นเชลฟ์ชั้นหนังสือ เวลาเราอ่านเสร็จแล้ว เราก็มาระบายสี แล้วก็ทำการเขียนชื่อหนังสือที่เราอ่านเสร็จแล้วลงไปนั่นเองค่ะส่วนในหน้านี้จะเป็น Money Tracker นะคะ หรือว่าการติดตามการออมเงินของเรานั่นเอง โดยเราจะทำการดีไซน์เป็นในรูปแบบกราฟนะคะ โดยกราฟแนวนอนเนี่ยจะแทนเป็นแต่ละเดือน สิบสอง เดือนนะคะ แล้วก็กราฟแนวตั้งเนี่ยจะเป็นจำนวนเงินที่เราทำการออมลงไปเนาะ ขอย้ำอีกครั้งนะคะว่า tracker ต่างๆที่เรา create ขึ้นมาเนาะอยากให้ทุกคนแบบว่านำไปปรับใช้ได้ตามสไตล์ของตัวเองเลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องยึดตามแบบเราก็ได้ จะเอาแผนผังกราฟไปใช้ในการออกกำลังกาย หรือว่าเป็นการติดตามชีวิตในเรื่องอื่นก็ได้นะคะ ก็เดินทางมาถึงส่วน Monthly Log กันแล้วนะคะ ซึ่งก็เป็นส่วนสำคัญมากๆในการทำ Bullet Journal นะคะ โดยเราก็จะเขียนชื่อเดือนนะคะ แบ่งแยกไว้ไปเลยหน้าหนึ่งเพื่อที่จะได้ทำให้มันเห็นชัดเจนเนาะ ส่วนหน้านี้ที่เรากำลังทำอยู่นะคะ ก็คือเป็นหน้า Habit Tracker เนาะ เอาไว้ติดตามงานอดิเรกต่างๆนะคะ โดยที่เราทำให้ดูเป็นตัวอย่างเนี่ยจะมีทั้งหมด หก ตารางเนาะ แต่ว่าใครจะทำตารางมากกว่านี้ หรือว่าจะทำในรูปแบบอื่นก็ได้นะคะ อันนี้เราแบบทำมาให้ดูแบบง่ายๆเนาะ เออ เป็นแบบซอฟต์ๆเนี่ย เออ ใครจะเพิ่มตารางอื่นๆ หรือกิจกรรมอื่นๆของตัวเองลงไปก็เอาตามชอบเลยนะคะ โดยเมื่อเราทำเป็นตารางเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาปากกาสีหรือว่าปากกาอะไรก็ได้นะคะ ที่เพื่อนๆมีมาระบาย โดยหนึ่งช่องระบายได้แค่หนึ่งครั้งต่อวันเท่านั้นนะคะ เพื่อเป็นการติดตามนะคะว่า เออกิจกรรมของเราในแต่ละวันนั้นเราเข้าใกล้หรือว่าทำมันไปสำเร็จแค่ไหน แล้วก็ถ้ากิจกรรมไหนที่เราไม่ได้ทำเลยนะคะ ในเดือนต่อๆไปเราก็จะได้มาปรับปรุงเนาะว่าเออเราจะมีวิธีการยังไงบ้างทำให้มันทำได้มากกว่านี้หรือทำให้ได้ถี่กว่านี้นั่นเอง โดยนอกเหนือจากตัว Habit Tracker นะคะ เราก็จะมีการทำเป็นปฏิทินของเดือนนั้นไว้ด้วยเนาะ ก็คือเหมือนคล้ายๆเป็นปฏิทิน planner แหละ แล้วยังจำคีย์ในหน้าแรกที่เราใส่ไว้ได้ไหม นั่นแหละค่ะ เราก็จะเอาคีย์จากหน้านั้นล่ะค่ะ เอามาใส่ในหน้านี้ด้วยเหมือนกัน แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าไอ้ตรง yearly log ที่เราทำเอาไว้อะ ถ้าใครมีภารกิจที่ล็อกเอาไว้ตั้งแต่ต้นปีแล้วหรือว่ารู้อยู่แล้วนะคะว่ากิจกรรมในเดือนนี้เรามีอะไรบ้าง เราก็สามารถย้อนกลับหน้า yearly log ได้เลยเนาะ แล้วก็ทำการเอาสัญลักษณ์พวกนั้นหรือนัดหมายพวกนั้นนะเอามาแทนใน planner หน้านี้ได้เช่นกันค่ะ ข้างๆเราก็จะเขียนเป็นโน้ตนะคะ ไว้สำหรับให้เพื่อนๆได้โน้ตเผื่อว่ามีภารกิจอะไรเพิ่มเติม แล้วก็ข้างบนนะคะ เราใส่เป็นสัญลักษณ์คีย์ย้ำไว้อีกรอบนึงนะคะ แต่ว่าตรงนี้เพื่อนๆสามารถเปลี่ยนได้ตามอิสระเลยนะคะ จะ create เป็นอย่างอื่น หรือว่าจะวาดเป็นรูปภาพสวยๆตกแต่งก็ได้ โดยนอกจากที่เราจะมี yearly log monthly log แล้วเนี่ยนะคะ เราก็ยังมี weekly log อีกด้วยนะคะ คือ weekly log เนี่ยเราจะทำการตีตารางเป็นทั้งหมด เจ็ด วันนะคะ ก็คือตั้งแต่วันอาทิตย์เนี่ยจนถึงวันเสาร์เลยเนาะ เออ แล้วเราก็จะแบ่งเป็นแต่ละ week นะคะ อย่างอันนี้ที่เราทำมาให้ดูก็เป็น week แรกนะคะของสัปดาห์ เราก็แทนไปเลยนะคะว่า week แรกเรามีต้องทำอะไรบ้างตั้งแต่วันวันอาทิตย์นะคะ ถึงวันเสาร์ในสัปดาห์นั้นเนาะ อย่างใครมีอาจจะเก็บตู้ มีออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย เราก็เอาสัญลักษณ์หรือว่าคีย์ต่างๆเนี่ยมาแทนลงในช่องได้เลยนะคะ โดยนอกจากจะแทนเป็นคีย์แล้วเนี่ย เรายังจะสามารถบันทึกหรือ memo ลงไปในช่องนั้นได้นะคะ อาจจะเป็น memo เล็กๆอย่างเงี้ย เขียนแบบ emotion หรือความรู้สึกเราในแต่ละวันนั้นนะคะ หรือว่าใครจะออกแบบเป็นดีไซน์นอกเหนือจากนี้ก็ได้ที่ไม่ต้องเป็นสี่เหลี่ยมอะไรอย่างเงี้ย เออ อาจจะเป็น ตารางอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า แล้วแต่เลยอะทุกคนทุกคนไป create ได้ตามอิสระเป็นตามสไตล์ของทุกคนนะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับวิธีการ guideline ทำ bullet journal แบบละเอียดเนาะหวังว่าเพื่อนๆทุกคนนะคะจะ enjoy แล้วก็เห็นภาพกับการทำ bullet journal มากขึ้นนะคะ โดยเซตนี้นะคะที่เราทำมาให้ดูนะ เพื่อนๆสามารถนำไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์หรือว่า tracker ในการติดตามชีวิตต่างๆนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะชอบนะคะ แล้วก็มาจดบันทึก bullet journal กันเยอะๆนะ เจอกันในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย